สวัสดีครับวันนี้พาเด็กๆมาเที่ยวนะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ สถานเที่ยว ที่แรกวันนี้นะครับเป็นสถานที่ เป็นวัดวรเชษฐ์นะครับ
ด้วย
เป็นโบราณสถานนะครับพาเด็กๆมาเที่ยวกัน ประวัติความเป็นมาของที่นี่ก็ เป็นที่เก็บอัฐิของพระนเรศวรนะครับ เที่ยวเมืองโบราณครับวันนี้กรุงเก่านะฮะ
ตัวแดงๆเหรอ
อะไรครับพี่ดอมพี่เบิ้มอะไร
ตัวแดงอะไรแดงๆอยู่ตรงนี้พี่ไม่เห็นอ่ะ
เดินพี่เบิ้มเดินไปข้างหน้าเลย
ไปไม่รู้ตรงนี้อ่ะ
เดินไปขึ้นบนก่อนลูกไป
เดี๋ยวขึ้นมันก่อน
ขึ้นบนก่อนครับ ตอนนี้ก็อายุรวมๆน่าจะประมาณ 400-500 ปีแล้วมั้งครับ ผมจะไม่ เล่าถึงประวัติอะไรมากนะครับเพราะว่า ความไม่แน่นอนนะครับเดี๋ยวจะทำให้ แบบ ไม่ตรงข้อมูลนะครับก็เลยจะไม่พูดอะไรมากนะครับแต่พาเด็กๆมาเที่ยวเฉยๆครับ เป็นพระปรางองค์ใหญ่นะครับ เก็บรูปเก็บอะไรไว้ให้เด็กๆเที่ยวเล่นกันนะครับมากราบไหว้ลงไปกราบสวยๆห้ามขึ้นนะเขามีป้ายห้ามขึ้นอยู่ ไปกราบสวยๆครับกราบตรงนั้นน่ะกราบ ตรงบันไดอะครับ ขึ้นถอดรองเท้าดิพี่ รองเท้า ด้วยขึ้นไป เดินดูรอบๆก่อนครับพี่เบิร์ดพี่ดอมมา มีหลายช่องนะครับที่ประวัติความเป็นมานะฮะได้เล่าไว้นะครับ แล้วก็มี หลายช่องที่มาถ่ายทำกันนะครับ วันนี้ก็พาเป็นช่องของเราก็คือ เที่ยงธรรม channel ก็แค่ให้มาดูบรรยากาศนะครับทั่วๆไปเพราะว่าวันนี้ จะไปที่วัดเชิงท่าด้วยนะครับ อันนี้เป็นประวัติ รุ่นของพระนเรศวรนะครับ แต่ว่าวัดเชิงท่าเนี่ย สร้างสมัยอยุธยานะครับ ผมจะพาไปเที่ยวเด็กที่นู่นนะครับ จะเป็นการตามรอยพระเจ้าตากสินนะครับ ตรงนี้คือตามรอยของพระนเรศวรนะครับ ที่เราอยู่ตรงนี้ครับ วัดวรเชษฐ์นะครับ ไปเดินร้อนหน่อยเดี๋ยวเราก็ไปต่อวันนี้เดิน
อะไร
ตามนี้พอครับ เดี๋ยวเราใส่รองเท้าเราไปโบสถ์ตรงนู้นก็จะเป็นโบสถ์นะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านะครับ เป็นโบสถ์
ไปบวชเสร็จแล้วก็ไปอะไรเหรอ
เป็นโบสถ์เป็นวิหารนะครับ ที่
ไปบวชเสร็จแล้วก็ไปอะไรเหรอ
ตรงนี้ขึ้นเป็นมรดกโลกแล้วนะครับ เนี่ย
มันเป็น
มาพี่เบิ้มพี่ดอม สวยไหมครับ
สวย
ถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนนี่สวยงามมากเลยนะครับ
ป้าทำไมพังเหรอ
ผมไม่แน่ใจแล้วครับว่าประมาณสัก
ป้าทำไมพังเหรอ
เกิน400 ปีครับไม่รู้ว่าจะถึง600 ปีหรือยังนะครับ
ป้าก็เราเคยมาปะ
ที่เราเคยมากันไงที่เราไปปิดเขาเรียกว่าอะไรลูกเราไป
เคย
ปิดทองไงตรงนี้ก็จะมี ที่เราว่าเป็นโบสถ์ครับ ตรงนี้ก็จะมีใบเสมานะครับ
ไม่ไปใส่รองเท้าก่อนเหรอ
ไม่ต้องก็ได้ลูกเราเดินนี้
ป้าเมื่อก่อนมันไม่พังเหรอ
เมื่อก่อนไม่พังสวยงามมากครับ แล้วก็มีการแบบว่า มีข้าศึกมาโจมตีนะครับ ก็เลยให้เป็นอย่างนี้ครับ เด็กๆก็ไม่รู้ครับ เด็กๆก็ถามว่าทำไมถึงเป็นสภาพอย่างนี้ครับ ก็คือ ตรงนี้
ป้าช่วยด้วย
ไม่เป็นไร เมื่อก่อนเขามีการ
เฮ้ย
เกิดสงครามนะครับ
ตัวอะไร
เสียกรุงครั้งที่ 1นะฮะครั้งที่ 2นะครับ
เต็มเลยอ่ะ
ตามประวัตินะครับ เด็กๆไม่รู้ นี่ครับใบเสมานะครับ
เนี่ยถ้ามันมาหน่อย
ตรงนี้มีคนมากราบไหว้เยอะนะครับ ใบเสมาที่นี่เขาบอกว่าใบเสมานี่ มาขอพรแล้วก็จะได้ตา
มันไม่ค่อยมีคนเลย
มที่เราขอนะครับ มีคนมากราบไหว้อยู่นะครับ สวยงามมากนะครับ ใหญ่โตมาก
ว่าทำไมมันไม่ค่อยมีคนเลย
ก็เขายังไม่ออกมาเที่ยวหรือเขาออกเที่ยวแบบ ตอนนี้ยังเช้าอยู่ไง เดี๋ยวเราก็ ไปเที่ยวที่วัดเชิงท่า ตอนนี้เราอยู่ที่วัดวรเชษฐ์นะครับ นี่ อากาศใบเสมาที่สวย กราบที่สวยกราบ พี่เบิ้มพี่ดอมกราบที่สวยครับ มีคนมาปิดทองนะครับ ใบเสมานี้เขาบอกว่า ขอพรแล้วได้ตามที่เราสมหวังนะครับ มีมาขอพรแล้วก็จะสมหวังนะอย่างที่เราขอนะครับ ขอการงานขอโชคลาภนะครับ ครับที่นี่นะครับ มีคนมา ขอกันเยอะนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโบสถ์นะครับ สวยงามมากครับ เป็นโบสถ์ โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะจบคลิปวิดีโอไปแค่นี้นะครับมาพี่เบิ้มพี่ดอมสวัสดีครับก่อนแล้ว พี่ดอม เบิ้มสวัสดีครับ
อ๋อตอนกลับกลัวมีลูกด้วย